กูตายกูตายกูตาย
มันจะไปยากอะไรวะเฮ้ย
กูปีนผ้าขึ้นไปด่านฟ้าเลย
มีแววลูกเอ้ย
เฮ้ยแค่นี้ทำไม่ได้เหรอวะ
5 4 3 2 1 action
สวัสดีครับพวกเราเว่อร์เกินครับ วันนี้เราอยู่กันที่พระราม 9
ใกล้ๆกับโชว์ดีซี
ทีมงานไม่บอกว่าเอาให้เรามาทำอะไร
เทนเมดวะ
อิสระ EP 2 มีแขกรับเชิญคนพิเศษที่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเชิญแขกรับเชิญมาเลยไหม
ได้เลยเข้ามาเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เอามาตอนไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
อ๋อวงการบันเทิง
แอบิเกลนะคะแอบิเกลสุปีลีลาค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
18ค่ะ
กูเป็นพี่น้องเขาปีหนึ่ง
เกิดปีอะไรอ่ะ
2002
2002
เหรอ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เราก็ต้องไปดูกันค่ะ
อ๋อโอเค
คือไม่รู้
ยังไม่บอกอีกเหรอมาช่วยยกของเนี่ย
เอายอมมาช่วยยกของเหรอ
ช่วยของ
นี่เหรอร่างกายตรงนี้เหรอ
ให้เรา
เดินเข้าไปเลยไหมคะ
เดินเข้าไป
ได้เลยครับ
ได้เลยครับไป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 
ตายตายกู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 ตาย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มันคืออะไรครับ
ก็คือ aerial art นะคะที่เขาเรียกกันวันนี้เราก็จะเล่นอุปกรณ์เป็นซิลค์ค่ะ ก็จะเป็นผ้ายาวๆลงมา
อ๋อโอเค
ก็ไป warm กัน
โอเคค่ะเข้า mat เลยลูก ให้มันมีช่องว่างเนาะ
ตัวอ่อน
ขยับถอยมานิดนึงลูกโอเค
แขนยืดขึ้นก่อนเลยเปิดไหล่ไปทางด้านหลังนะคะเก่งดีเปิดไปด้านหลังได้ไหมหายใจไม่ได้นะคะ3 2 และ 1กลับมา center ให้ครูนะคะและ drop down ลงเอาเท่าที่ไหวและเบาลงค่ะ
เป็นไง ตึงปะ
มากครับ
มาก โอเค ทีนี้เริ่มสับหว่างกันนิดนึงนะคะครูจะให้กระโดดตบอ่ะคนนี้ขึ้นไม่ได้
2 3 4 5 6 7 15 16 17 18 19ไขว้ขาไขว้ไขว้ไขว้ยังจำอยู่ลูกไขว้ขามาขวา1เยี่ยมยกเข่าขึ้น up 2ยกเข่าขึ้น up 3 ขึ้น 8 ขึ้น 9สุดท้าย 10
เชโอเคค่ะปาลงไปเล่นข้างล่างกัน
ปกติอ่อนอยู่แล้วไงก็เลยแบบสบายมาก อ่อนอยู่แล้วนะ
ปกติอ่อนอยู่แล้วสมอง
กูว่าอ่อนอยู่แล้ว
เดินเข้ามาเลย
ปัญญา
เฮ้ยปัญญานี่นันกูหน่อยอยู่ไหน
ผู้ชายแบ่งทีมกันเลยว่าจะอยู่เส้นสีชมพูหรืออยู่สีแดง
ขอไปไอ้เพื่อนรัก
เอาเป็นเกมดิน้อยออกน้อยโค
โอ้พี่ชาย
ได้กดคือกดตามนั้น
ตัวเปียก
อะไรรังเกียจกูเหรอ
ทุกคนคะจับผ้าสีแดงกับผ้าสีชมพูเลยแบบนี้เลยเนาะแล้วให้
ขาดแน่
แล้วม้วนเข้ามาเป็นอิน แล้วเฟกขาให้ผ้าเนี่ยอยู่ในหน้าขาของตัวเอง ทีนี้สิ่งสำคัญเลยคือเข่าเนี่ยมันจะต้องอยู่ระดับเดียวกับสะโพกพยายามยกขึ้นไว้ บน outside in แล้ว flex แล้วออก อันนี้คือท่าที่มันกำลังจะเข้าคำว่า normal climbing เนาะอันนี้คือ basic นะคะ เดี๋ยวดูนะ เกลจะขึ้น up pull up ขึ้นแล้วขาข้างซ้ายเขาจะขึ้นมาเหยียบ pull up ขึ้นวนเหมือนเดิมขาซ้ายเขาจะขึ้นมาเหยียบ ทีนี้วิธีการลงนะคะ เราจะเปลี่ยนจาก flex ตรงนั้นกลายเป็น point แล้วขาข้างซ้าย cross ขาข้างขวาปึ๊บ squeeze ขาให้แน่น down มือลงช้าๆไต่มือลง โอเคไหมทีนี้ลองทีละคนเลยค่ะ วนขาข้างขวา outside in flex ครับดีมาก pull up ขึ้นขาข้างซ้ายขึ้นเหยียบขาข้างขวา one two three เหยียบ เหยียบ one
เฮ้ยขำเขาเยอะอะ
three up เยี่ยมสี่และห้าพักได้ค่ะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ทีนี้ขาข้างขวาเราต้อง flex ไว้รอเลย เตรียมตัวเลย flex เลย flex หนึ่งเนี่ยมันพอยอยู่เห็นปะสองมันพอยอยู่เห็นปะขาขวาสามขาสี่และห้าพักได้ค่ะ เก่งมากนะอันนี้ก็คือเป็นทาซานได้เลย
มันจะไปยากอะไรวะเฮ้ย ครับ
one two three up เหยียบหนึ่งไม่ได้สองโอเคต่อเลยต่อเลยต่อเลย ฮึบ
เฮ้ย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 จะติดพื้นอยู่แล้วน่ะเฮ้ยลงได้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค เราจะเข้าท่ากันแล้วนะ ดึงเฟกขาไว้ ขายังเฟกไว้ไพ่ต้องอยู่ที่หน้าเท้านะลูก เอามือข้างซ้ายไขว้มาฝั่งขวา ขาขวาไขว้มาฝั่งซ้าย และยกขาข้างขวาขึ้นเหยียบค่ะ ยกขาข้างขวาขึ้นมา แล้วเอามือข้างขวาช้อนผ้าไว้ ยกขาขึ้น ยกขาให้สูงขึ้น ยกขาให้สูงกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ใช้มือคล้องโอเค
มีแววไหมครับ
มีแววลูกเอ้ย
เอาแล้วแรกมาทุกอาทิตย์แน่
เก่งมาก
โดช่วยกูด้วยโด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 
เป็นไง ยากไหม
ยากสำหรับมันอ่ะ
มา
โอ้ยโอ้ยลดน้ำหนักเลยครับ
สู้
รับมาผิดคน
สู้เอานิ้วออกมา เอานิ้วออกมา
ใช่นิ้วมึงสั้นเหรอ
เก่งมาก
ได้อะ
เก่งมาก ดี
เฮ้ยสั่นสั่น
สวย
โอเค
หายใจเตะขาข้างซ้ายมาด้านหลังฮึบแขนตึงแขนตึงคอปไปแขนตึงเตะขาซ้ายมาหายใจคอปสู้3
มันหมีโคล่า
2และ
กูปีนผ้าขึ้นไปด่านฟ้าเลย
ปีนหนุนดวงอาทิตย์หน่อย
ขอให้เกมซ้อมหนึ่ง
ไปอาบแดดหน่อย
สูงเกิน
อะไรอ่ะโอ้ย ลงทุนนี่ไหวเนี่ยชอบ
ไอ้โน่นเล่นได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงได้ท่าใหม่เลยเล่นไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ เนี่ย
เอาคอขึ้นมา
บอกด้วยอยากได้วัดไหนมีโหด
อ๋อโหดใช่ไหมโอเค
โหดโหด
ได้สิได้สิยากนิดนึงเนาะ ใส่โหดมันก็จะต้องเป็นแบบนี้ฮึบ ลอยขา
เฮ้ยแค่นี้ทำไม่ได้เหรอวะ
มันจะดังมากนะแต่คุณอยากให้เปิดด้านข้าง มันต้องเปิดด้านข้าง
เฮ้ยแค่นี้ทำไม่ได้เหรอวะ
เ
ฮ้ยกูเกือบได้นะ
ขอลองดูเนาะเป็นผ้าอยู่ข้างขวายกตัวขึ้นเนาะกางขาออกอัพแบบนี้ เดาอ่ะลองดูซิ เฮ้ย ลองเลย
เฮ้ยยอมไม่ได้เขาเอาดิ
เยี่ยม
ไอ้เขากลับบ้านแล้ว
เก่งมาก
ยังไงนะครับ
ฮึบ อ่ะดึงลงช้าๆลูก
เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวขอนิดเดียวเว้ย
ไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่มันเลยลงไม่ได้
ใช่ อ้วน
โอเคเรียบร้อยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่สอนพวกผมอันนี้เขาเรียกว่ากีฬาอะไรนะ
กายกรรมดีกว่าง่ายๆคล้ายๆกายกรรมเขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแนวใหม่ละกันที่เพิ่มความสนุกสนานเพิ่มความท้าทายให้กับคนในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
กายกรรม
สนุกมากครับสนุก
สนุกมากครับ
สนุกมากครับแต่มือลอย
เหนื่อย
เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำ
ใช่
ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะทำ
ไม่เคยคิดว่าจะทำแบบนี้เลย
ส่วนใหญ่แล้วพวกแก๊ แบบผู้ชายเขาก็จะแบบให้แม่บ้านมันเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีผู้ชายที่แบบอยากที่อยากเขาอยากจะยืดหยุ่นมากขึ้นเขาก็เลยเลือกกิจกรรมแบบนี้
เปิดประสบการณ์ใหม่
สนุกนะไม่รู้ว่าสนุกยังไงแต่
มันเพราะว่าผมไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นเพราะผมเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายมาเล่นแล้วมันก็มันผ่อนคลายมันได้ยืดแล้วรู้สึกว่าหลังอะไรข้อต่อดีขึ้นเลย
ที่มาเล่นยังไงได้บ้างครับ
ก็คือว่าคลาสต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ใน IG อยู่แล้วนะคะ @ห้อยโหนเซอร์คัสได้เลยนะคะ ก็คือว่าคลาสต่างๆในแต่ละวันก็จะมีมากมายอยู่แล้วตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะมาเล่นเป็น private class แบบพวกเราอย่างเงี้ยรวมกลุ่มกันมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแล้วก็นัดกับเวลาที่ตัวเองเหมาะสมกับครูที่เหมาะสมเจอกันจอยกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมมา อะไรนะครับ
เรียกว่าอะไรนะครับกายกรรม
Aerial
Aerial สำหรับกิจกรรม aerial วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ที่สอนผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ให้ใช้สถานที่แล้วนะครับ
ได้เลยค่ะ
คัดกล้องครับ
แต่ละคนแบบโคตรหา
เนี่ยเป็นไง
โอ้โหครูโหดอยู่แล้ว แล้วจะแข่งกับน้องไอบิเกลแล้ว
สบายนะรู้สึกแบบ
ได้
มีแวว
มีแววมีแวว
มาเล่นอีกแล้ว
ทำบัตรสมาชิกเท่าไหร่
นี่เก่งซะแล้วอ่ะ
ขำหน้าสั่น
ขำมา
คนนั้นเลย
สวยไหมครับ
สวยมากเลยครับ
คาเฟ่
ฮะผู้หญิงผู้หญิง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
Downtown Abbey
แอบบี้ใช่ไหม
Abbey
แอบบี้
พาไปถ่ายรูปแล้วก็ไปนั่งเล่นๆกันไหมนั่งแบบตากแอร์
ชิว
วันนี้เหนื่อยมาแล้วอ่ะมันเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยกับแบบว่าการเล่นยิมนาสติก
เหนื่อยกับยิมนาสติกเหรอ เรามาสัมภาษณ์แขกรับเชิญกันครับ วันนี้คุณรู้สึกไงบ้างครับได้มากับพวกเราแก๊งเวอร์เกินครับคุณ
ไม่ คือดิฉันก็อะไรนู่นอยู่นู่น
อีกแล้ว
เอาอีกแล้วเลยเหมือนคลิปที่แล้วเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่โคเรียทาวน์นะครับมาหาอะไรกินหลังจากที่ไปเล่นกายกรรมชั้นสูงมา หลังจากไปคาเฟ่มาเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปถ่าย TikTok อะไรกันเรียบร้อยแล้วก็มาหาอะไรกินกันอร่อยอร่อยร้านควันฮันลูใช่ครับ อร่อยมาก
ประสบการณ์นี่ที่คบกันแล้วก็เลิกกันนี่เพราะอะไร แม่คนนี้ไหนเล่าว่าเจอกันได้ยังไงเราเลิกกันได้ยังไง
ก็จริงๆก็เหมือนแค่แบบอยู่ในโรงเรียน แล้วก็เหมือนสักพักก็มาคุยเล่นกันก็เหมือนแค่สนุก ชั่วคราว แล้วก็เสร็จแล้วก็เหมือนก็เริ่มห่างเหินอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปเองอะแล้วก็แค่เลิกแค่นั้น
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็เนี่ยช่วง high school
High school
High school แปลว่าอะไรวะ High school แปลว่าโรงเรียนชั้น 5 ขึ้นไป
อ๋อ มันสูง มันสูง อะไร ได้ครับได้ครับ
แต่ถ้าอารมณ์แบบว่า ความรักมปลาย
ก็ได้แค่นั้นอะเสร็จแล้วมันก็ต้องเหมือนแยกย้ายอยู่ดีอะไรเงี้ย
อยู่เรียนอยู่ที่ไหนนะ
นานาชาติเอกมัย
สเปคสเปค สี่คนอ่ะ ใครตรงสเปคสุด เลือกโดยการคีบหมูแล้ววางไว้บนจานของอีกคนคนนั้นที่เลือก
เอาจริงเหรอ
ใช่
ขี้หมูขี้มันนั้นได้ปะ
เอาเลยคีบมาเอาเลยอ่ะขำๆนุกๆนุก
ขำๆนุ่มๆโดนคนไหนอ่ะโดนมึงแดกนะ
ๆเอาเลย
กำลังเกรียม
เฮ้ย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 รู้สึกยังไงครับที่โดนเลือก
รู้สึกดีครับรู้สึกดี
ก็แบบ เนี่ยบอกว่า โนคุยง่าย ดูคุยง่ายกว่าคนอื่น ดูกล้าคุย
โตได้ไง
เออโตอะไรอย่างงี้นี่คือเหตุผลใช่ไหม
ใช่ แต่เหมือนตอนแรกที่เจอทั้งหมดที่เข้ามาถามเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่ที่แบบเข้ามาถามน้องแทนที่น้องจะแบบไปชวนคุยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเรื่องนี้เรื่องสเปคเรื่องนิสัยเป็นไง
ก็ชอบจริง ๆ เลยชอบฝรั่ง
มึงเป็นฝรั่งตอนไหนอ่ะ
ยกตัวอย่างศิลปิน ศิลปินฝรั่ง
เป็นบีเบอร์
อ๋อเป็น bad หน่อยอ่ะ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่เรื่องนิสัยอ่ะสเปคนิสัย
ชอบแบบว่า เหมือนโตพอที่เราจะพึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาโตเขาอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้กิจอายุเท่าไหร่วะ
80แล้วเลย
มึงเดิมอีกเหรอมึงเดิมอีกเหรอ
เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเดี๋ยวกูถือเองเดี๋ยวกูถือเองนะ
เลียววะเลียว
เออเลียวจัดคือตอนนี้เราจบม.6 แล้วใช่ป่ะแล้วเรามีแผนจะเข้าที่ไหนหรือเปล่า
ยังไม่มี
อ๋อตอนนี้คือก็ยังหาตัวเองอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ยังไม่มีอะไรเลย
อ่ะงั้นว่างๆทำอะไรช่วงนี้โควิด
ก็เนี่ยเหมือนที่ไปเล่นกันมา ก็พยายามไปเล่นอาทิตย์ละครั้งสองครั้งต่ออาทิตย์ก็แล้วแต่แล้วก็ถ่าย TikTok ไปเรื่อย ถ่าย YouTube ก็ถ่ายบ้าง
TikTok
แล้วแต่
TikTok เลย
Abigail Supree ค่ะ search ทุกที่ก็คือ Abigail Supree หมดเลย ABIGAIL
อบิเกล อบิเกลแล้วคนใต้คนใต้อ่ะเนี่ย คนใต้อ่ะ
อาบีเกล
อยากรู้ว่าเรื่องที่เรา อยากทำหรือว่าเรื่องที่เราใฝ่ฝันไว้ว่าจะทำในอนาคตอะ มีแบบเป้าหมายจะทำอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เหมือนแบบอยากทำเหรอแบบ
แค่แบบว่าแค่อยากทำไปเฉยแบบว่า
ชอบ
สนุกบอกว่าทำสิ่งที่ชอบไปเฉยอะ
เราชอบเรื่องอะไรอ่ะเวลา
ไม่มีอะมีแต่แค่แบบชอบแล้วก็สนุกกับมันตอนนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแค่นั้นแต่ไม่มีเหมือนแบบเป้าหมายที่แบบโหชอบอันนี้แล้วต้องทำแต่อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าเรื่อง อย่างชีวิตที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเรื่องที่เราแบบภูมิใจมากที่สุดแล้วก็รู้สึกดีกับมันมากที่สุดคือเรื่องอะไร
เขาโบกมือ
ยากคงแบบเรียนที่โรงเรียนแบบได้เกรดแบบพอใจอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นภูมิใจเรื่องนั้น
อุ้ยเก็บพอใจของมึงคืออะไร
5.00
โอ้โห
แสดงว่าเราเป็นคนเรียนเก่งใช่ไหม
ก็ไม่ได้เก่งแต่เหมือนแค่แบบ
เรียกว่าตั้งใจเรียนหรือเปล่าใช่ปะ
ว่าแบบตั้งใจ
เรียน
แค่แบบไม่ชอบวิชาการไม่ชอบการไปนั่งเรียนแต่แบบพอให้ตั้งใจก็ทำได้
ความสุขในแต่ละวันของตัวหนูเองอะคืออะไร
ก็เหมือนได้ enjoy แต่ละวันทำอะไรก็ได้ที่แบบอยากทำแบบถ่าย TikTok ทำอะไรเล่นไปเรื่อยก็สนุกแล้วอะไรเงี้ย
หลังจากที่ เที่ยวกันมาทั้งวันเนี่ย เป็นไงบ้างอยู่มาว่าอยู่กับพวกเรา
ตื่นเต้นกับคำตอบว่า
ว่ารู้สึกยังไงที่มาเที่ยวกับพวกเราวันนี้
เอาจริงก็สนุกเหมือนแบบไม่เคยมาอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าได้เปิดหูเปิดตา แต่ก็เหนื่อยด้วยแต่ว่าสนุกก็เหมือนแบบ
กิจกรรมที่ทำใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้ยชมว่าสวยๆแล้วว่า
เดี๋ยวมึง
แล้วพี่แต่ละคนแบบว่าชอบกิจกรรมที่หนูเลือกไหม
จริงๆตอนแรกอ่ะก็คือไม่ได้คิดว่ามันจะสนุกหรืออะไรก็แค่มาลองดูแล้วแบบว่าจริงๆมันเป็นแบบ กิจกรรมใหม่ๆที่ได้ลองทำแล้วก็คิดว่ามันสนุกดี
ก็ชอบก็ถึงจะทำไม่ค่อยได้แต่ก็พยายามทำดูแล้วพอทำแล้วแบบแต่มันก็เริ่มสนุก
มันต่างกับที่คิดไว้เยอะมากอะตอนแรกคิดว่าไม่น่าสนุกเลยแต่พอได้เล่นแล้วมัน พี่คิดว่าจะกลับไปเล่นอีกด้วยซ้ำ
จริงเหรออันนี้จริงปะเนี่ย
แต่พอเล่นแม่งดี
พอแบบตอนเริ่มแรกๆอ่ะหนูก็รู้สึกเบื่อไม่ชอบแต่พอแบบได้ขึ้นท่ายากๆขึ้นแล้วก็ได้เริ่มลอง drop อะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนชอบ
แล้วทำไมเลือก wakeboard อ่ะ
ก็จริงๆเคยเล่น wakeboard ไปแค่ครั้งเดียวก็เลยแบบอยาก
ไม่ใช่ wakeboard
อ๋อ wakeboard
อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้มุก
มาแล้วหนึ่งตับแล้วหนึ่งตับแล้ว
มุกอันนี้มุกนะไม่กูไม่ได้เอ่ยนะไม่แล้วทำไมถึงเลือกไอ้กีฬาเลยนะกูลืมชื่ออีกแล้ว aerial art ทำไมถึงเลือกนะ
Aerial art
ก็ชอบเล่นก็เลยเลือก
เล่นประจำอยู่แล้ว
แล้วก็เหมือนผู้ชายแบบว่าไม่ค่อยเล่นมันเหมือนแบบเป็นกิจกรรมผู้หญิงที่แบบคนคิดว่ามันคือของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากลอง
เหมือนพาผู้ชายมาเปิดประสบการณ์ ถ้าไม่มีรายการเนี้ย ชีวิตเนี้ยไม่มีทางได้เล่น
วันนี้มาเที่ยวกับพวกพี่รู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไง
สนุก
โอเค
อันนี้ไม่อะตอนแรกที่คาดที่หวังมาเลยคือบอกว่าจะมาพวกเราที่ไม่รู้จักเลยมันเป็นยังไงจะเก่งไหมแบบ
ตอนแรกคิดว่าแบบเก่งแน่นอน แบบกลัว คุยไม่เป็นแบบไม่รู้จะคุยอะไรแล้วก็แบบเงียบ
เพราะตัวเองเป็นคนเงียบๆ
ๆใช่ เหมือนถ้าแบบไม่ค่อยกล้าคุยกับใครก็จะแบบเงียบๆเอง แต่ไม่ได้แบบหยิ่งแต่บางคนก็จะคิดว่าหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าใครไม่ได้เข้ามาคุยด้วยก็จะไม่คุย
ใช่
แต่ถ้าเข้ามาคุยแบบสบายๆก็คุยด้วยสบาย
ใช่ก็คุย
แต่พอมาเจอกันจริงๆแล้วเป็นไง
ๆก็รู้สึกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเคิร์มเคิร์มเหรอเคิร์มเหรอเคิร์มอีกเหรอเคิร์มอีกเหรอ เป็นไงเป็นไงพอมาเจอจริงๆแล้วเป็นไง
จะพูดว่าประสาทเด็ก
ประสาทเนี่ย มันต้องอย่างนี้เอ้ยแม่ดู
นี่แหละที่อยาก
สุดท้ายแล้วถ้าพวกเราชวนมาอีกนี่อยากมาอีกหรือเปล่า
คำถามที่ดีมาก
อืม
วัดใจเลยนะวัดใจเลยนะเนี่ย
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
มีโอกาส
ก็
ไม่แล้ว
มา
เฮ้ย
จริงมาจริงมาจริงครั้งหน้าอาจจะแบบสนุกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากที่ได้เจอชื่ออะไรนะ
เกลไอ้เหี้ยเอาใหม่เลย
ดีใจมากที่ ได้มาเที่ยวกับน้องอบิเกลนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เที่ยวด้วยกันอีก แล้วก็จะได้สนิทกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่พาไปเล่น Aerial Art สนุกมากเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆของทุกคนเลย แล้วก็อยากให้น้องฝากช่องทางการติดตามของน้องเองด้วยครับ ถือให้
เฮ้ยเฮ้ย
ถือให้
ค่ะก็จะมี IG แล้วก็ TikTok นะคะ search ว่า Abigail Supree ได้เลยค่ะ Abigail แล้วก็ Supree นะคะ แล้วก็มีช่อง YouTube ค่ะ แต่ว่าจะอัพไม่ค่อยบ่อย แต่ก็มีบ้าง ชื่อ Abigail Supree ลีลาค่ะ
วุ่นวายมาก
สามช่องทางค่ะ
แปะตรงไหนดี
แปะหน้า
ก็แปะให้ทั่วเลย
แปะทั่วทั่ว
แปะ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 
ครับวันนี้พวกเราเว่อร์เกินกับรายการอิสระ EP 2 ก็ขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กุ้งยิงกุ้งยิง
One two three ครับ
เฮ้ย
You wanna put a ring on my finger? Put it on and make him wanna marry me. Yeah. Put it on and make him wanna marry me. Yeah. Put it on and make him wanna marry.